หนึ่งเทคโนโลยีการผลิตที่ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากในเวลานี้นะคะก็คือเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติค่ะ เพราะว่าสามารถพิมพ์เป็นสินค้าอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการ ล่าสุดก็เป็นคิวของแบรนด์รองเท้าชื่อดัง Adidas ค่ะ ที่เขาเนี่ยได้พิมพ์รองเท้าออกมาวางขายเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะ แต่มีจุดเด่นพิเศษก็คือ Customize หรือว่าสามารถผลิตได้ตรงตามความต้องการเฉพาะของลูกค้าแต่ละบุคคลนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้รองเท้าที่มีคู่เดียวในโลกและเหมาะกับเราจากเครื่องพิมพ์นี้ก็ได้ค่ะ Future Craft 4D เป็นรองเท้าต้นแบบนะคะที่ผลิตจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่ Adidas เข้าไปจับมือกับ Carbon Startup ในซิลิคอนวัลเลย์ออกมาเป็นสินค้าที่เขามั่นใจว่าจะผลิตได้ในปริมาณที่มากพอ และในราคาที่จับต้องได้สำหรับการวางขายในท้องตลาดทั่วไป วัสดุที่นำมาใช้ก็ทำมาจากเรซินโพลิเมอร์ที่มีน้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรงพอที่จะใช้งานได้จริง และพิมพ์ได้เร็วกว่างานพิมพ์ 3 มิติทั่วไปถึง 10 เท่า ในต้นทุนที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง โดยใช้เวลาในการพิมพ์หรือผลิตประมาณข้างละ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่ง Adidas เนี่ยตั้งใจจะขาย Future Craft 4D ให้ได้ 5,000 คู่ในปีนี้ และเพิ่มเป็น 100,000 คู่ในปีหน้า ก่อนหน้านี้นะคะรองเท้าแบรนด์ดังเจ้าอื่นๆ ก็ทดลองงานผลิตรองเท้าจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติมาก่อน Adidas ซะอีก แต่เป็นงานที่เอาไว้โชว์เทคนิค และสั่งตัดพิเศษสำหรับนักกีฬา ที่รองเท้าแบรนด์ดังเข้าไปเป็นสปอนเซอร์เท่านั้น ไม่ได้วางขายสำหรับคนทั่วไป เพราะว่าต้นทุนการพิมพ์อย่างสูงมากค่ะ และแม้แต่ Adidas เองก็เคยขายรองเท้าที่ผลิตจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติมาก่อน เมื่อปลายปีที่แล้ว ราคาอยู่ที่คู่ละ 333 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 11,000 บาทเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ว่ากันว่าจะมีราคาถูกกว่านั้นค่ะเอลิก ลิทเคหัวหน้าฝ่าย global brand ของ Adidas นะคะบอกว่าสินค้าในตระกูล Future Craft ของ Adidas เนี่ยจะเน้นเรื่องการมองไปข้างหน้าทำลายกำแพงและแสดงตัวตนของผู้ใส่ ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะใส่รองเท้าที่เหมือนกัน แต่ไซส์ต่างกันตามขนาดรองเท้า แต่สำหรับอนาคตแล้วรองเท้าจะตอบสนองความต้องการของผู้ใส่แต่ละคนที่มีความต้องการแตกต่างกันด้วย เมื่อก่อนนี้นะคะต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งทีเดียวนะคะ กว่าที่จะสามารถดีไซน์และผ่านกระบวนการต่างๆ จนกระทั่งออกมาเป็นรองเท้าที่วางขายตามท้องตลาดได้ แต่ว่าเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติทำให้ย่นเวลาไปได้แบบคาดไม่ถึงทีเดียวนะคะ ที่สำคัญ Adidas เองเขาก็มีโรงงานหุ่นยนต์ที่ใช้ในการผลิตทั้งที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่เยอรมันด้วยต้องรอติดตามให้ดีสำหรับแบรนด์รองเท้ากีฬายี่ห้อนี้ค่ะ